แล้วค่ะ ในหลายจังหวัดนะคะได้มีการจัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ
นายณรงค์รักร้อยผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีนำส่วนราชการวางพานพุ่มดอกไม้สดถวายราชสักการะพร้อมนำกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ภายในงานมีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระปรีชาสามารถด้านการช่างรวมทั้งทรงให้ความสำคัญในด้านการพัฒนาฝีมือแรงงานการช่างไทยให้มีความเป็นมาตรฐาน ที่จังหวัดพิจิตรนายรังสรรค์ตันเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรนำประสบนิกรทุกหมู่เหล่าวางพานพุ่มถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยโดยคณะรัฐมนตรีมีมติถวายพระราชสมัญญาแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรให้เป็นพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยพร้อมกับกำหนดวันที่สองมีนาคมของทุกปีเป็นวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติกิจกรรมในวันนี้ยังเป็นการกระตุ้นให้แรงงานหันมาเห็นความสำคัญของการเพิ่มพูนความรู้ทักษะฝีมือให้ได้มาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ที่จังหวัดนครสวรรค์นายศิริรัตน์ชุมอุปการผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ถวายราชสักการะแด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อปวงชนชาวไทย ที่สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานภาคเก้าจังหวัดพิษณุโลกนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกถวายเครื่องราชสักการะพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อรำลึกถึงพระปรีชาสามารถด้านการช่างของพระองค์ท่าน ที่จังหวัดสุโขทัยได้มีการจัดพิธีถวายราชสักการะพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณเนื่องในโอกาสวันพระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยโดยนายวิรุณพันเทวีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยนำผู้ประกอบการช่างฝีมือแรงงานและนักศึกษาช่างร่วมพิธีถวายราชสักการะเป็นจำนวนมาก ที่ศาลาประชาคมจังหวัดอุตรดิตถ์ นายสหวิทย์อภิชัยวิสรุตกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ได้นำข้าราชการภาครัฐ ภาคเอกชน วางพานพุ่มถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ภายในงานยังมีการจัดแสดงนิทรรศการเทิดพระเกียรติ จากหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วย ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ นายณรงค์ศักดิ์หอมมาลัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้วางพานพุ่มดอกไม้สดหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ เพื่อสำนึกพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงมีความห่วงใยต่อแรงงานไทย และทรงให้ความสำคัญกับมาตรฐานงานช่างของคนไทยเป็นอย่างยิ่ง รวมทั้งพระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถทางด้านการช่าง เป็นที่ประจักษ์ต่อพสกนิกรชาวไทยอย่างชัดแจ้ง ที่จังหวัดกำแพงเพชร นายชวลิตแสงอุทัย ผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ในฐานะที่พระองค์ทรงพระปรีชาสามารถด้านงานช่าง ทรงใช้ทักษะและความถนัดในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ด้วยพระองค์เอง ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นชื่อเสียง และคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติและปวงชนชาวไทยอย่างอนันต์ สุดท้ายที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดตาก นายพงษ์รัตน์ พิรมรัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ได้นำส่วนราชการวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะ พร้อมนำกล่าวถวายราชสดุดีเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดตากยังได้มอบเครื่องหมายผู้ประกอบกิจการที่จ้างแรงงานผู้ได้รับหนังสือรับรอง ความรู้ความสามารถ ได้แก่บริษัทออโต้แซทคอมจำกัด บริษัทตอพาณิชย์ แซด แอนด์ ซี ซี ที วี จำกัด โดยผู้ประกอบกิจการที่จ้างแรงงานผู้ได้รับหนังสือรับรอง ความรู้ความสามารถ ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคนั้นมั่นใจยิ่งขึ้นว่า พนักงานจากสถานประกอบกิจการที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ ซึ่งจะทำให้ผู้บริโภคมั่นใจยิ่งขึ้นว่า พนักงานจากสถานประกอบกิจการที่ได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องหมายแรงงานผู้ได้รับหนังสือรับรองความรู้ความสามารถ มาให้บริการ ผู้ให้บริการมีคุณภาพได้มาตรฐาน มีความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของผู้รับบริการด้วย